สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะประจำเดือน มกรากุมภานะคะ 2567 จะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณนะคะอ่ะโอเคก็ขอเป็นสื่อกลางให้กับเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะขอแนะนำตัวเองนะคะถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวคือ @ninatarot มาได้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวนีน่าจะขออนุญาต <coughs> ดูไพ่ Oracle กันก่อนเนาะจับไพ่ Oracle ก่อนนะคะ10ใบนะคะว่า เจ้าที่ท่านพูดถึงตัวคุณว่ายังไงบ้างนะคะชาวราศีมีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาไพ่ทาโร่กันก่อนเนาะอย่าเพิ่งเอา Oracle เนาะเอาไพ่ทาโร่ก่อน10ใบ นะคะขอดูพลังงานภายในบ้านของคุณก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วง2เดือนนี้พลังงานเป็นยังไงบ้างดีไหมนะคะที่บ้านของคุณภาพโดยรวมต้องบอกก่อนนะว่าอ่านไพ่โดยรวมนะคะดูดวงทั่วๆไปโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ <coughs> 4ดาบนะคะ8ไม้เท้า <coughs> The High Priestess นะคะ The High Priestess 8ถ้วย The High Priestess ไม่ใช่ The High Priestess พูดผิด The Hierophant อันนี้คือ The Hierophant นะคะแล้วก็8ถ้วยนะ7ดาบ The Hangman นะคะ อัศวินถือไม้เท้า2ถ้วย2เหรียญ สุดท้ายคือ9ดาบ มันเครียดอยู่เนาะ มันมีเรื่องให้เครียดอยู่เนาะเรื่องราวความเป็นไปในบ้านของคุณมีเรื่องให้เครียดอยู่ขอดูพลังงาน Oracle ก่อนละกันนะคะใน10ใบแรก คือแต่นี่น่าหยิบไพ่ทาโร่มาก็คือรู้สึกว่าพลังงานของคุณมีความเหน็ดเหนื่อยอยากพักผ่อน อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอยากอยู่คนเดียวอยากหนีความวุ่นวายแล้วก็คุณดูเหมือนจะทำงานหนักเยอะมาก แบกภาระในเรื่องของการทำงานเอาไว้เยอะนะคะแต่ก็ดูเหมือนกับว่า แบกเอาไว้คนเดียว บางทีเนี่ยเครียดจนนอนไม่หลับ เอาเก็บไปคิดคนเดียวแล้วบางทีมันพูดกับใครไม่ได้บอกใครไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของชีวิตคู่ความรัก คือน่ามองว่าคู่ชีวิตของคุณนะคือเขาดีไหมดีแต่ว่าพอเวลาที่คุณมีปัญหาแล้วต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยคนเดียวเขามักจะ บางทีคือเหมือนเขาทิ้งคุณเอาไว้กับปัญหา จะเป็นฟีลประมาณนั้นบางครั้งก็รู้สึกว่าบริวารญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบางคนก็คือพึ่งพาอาศัยไม่ค่อยได้ นะคะ ขอดูใบแรกนะคะไพ่ Oracle นะคะใบแรกบอกว่า ท่านบอกว่าเรื่องของความกลัว จริงๆความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดของคุณมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงของคุณหรอกคุณแค่คิดไปเองว่าคุณกลัวแต่จริงๆอะคุณไม่ต้องกลัวนะ จริงๆคุณไม่ได้กลัวแค่คุณแค่รู้สึกไปเองเท่านั้นแล้วก็ เจ้าที่ที่บ้านของคุณน่ะรักคุณนะคะ ท่านเป็นห่วงคุณมากๆรักคุณมากๆคุณเป็นคนที่อ่อนไหว คุณเป็นคนที่อ่อนไหวกับทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะแล้วก็ท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะคะให้กำลังใจให้พลังกับตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณเป็นเหมือนดอกไม้ ดอกไม้ที่คอยแต่จะแบบให้กำลังใจผู้อื่นอยู่เสมอ คอยให้กำลังใจผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความกตัญญู เป็นคนที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะ อะไรอีก ละทิ้ง สิ่งที่มีอยู่ ปล่อยวางมันลง เพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตนะคะเช้าวันใหม่ที่สดใส นะคะออกมารับพลังช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ ในชีวิตของคุณน่ะ จะมีใครบ้างสักกี่คนที่จะได้รับความรักและก็ความเมตตาจากคุณมันน้อยมากนะคะมันน้อยมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะนีน่ามองว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ยังแบบ เป็นคนที่ หนึ่งทานเจด้วยแล้วก็บางท่านก็คือ ไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่ด้วยนีน่ารู้สึกว่ามีนไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่ชอบทานเจทำบุญแล้วก็ชอบทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ มีแค่ไม่กี่คนหรอกที่คุณน่ะจะดูแลเขาหรือว่ามีแค่ไม่กี่คนหรอกที่คุณจะเมตตาคนเหล่านั้น นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ความคิดของคุณน่ะ มันมีพลังดึงดูด พลังที่ดึงดูดด้านบวกและด้านลบเพราะฉะนั้น ขอให้คุณจงคิดแต่พลังด้านบวกเอาไว้ นะคะ คิดแต่พลังด้านบวกเอาไว้ทุกครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า เป็นทุกข์ ใจร้อนอารมณ์ร้อนวู่วามขอให้คุณจงใจเย็นมือของท่านทั้งสองข้างจะประคองคุณเอาไว้นะคะ บางทีคุณกำลังแบกความเสียใจอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่มีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกแย่และคุณอยากจะได้รับคำขอโทษจากคนคนนั้นอยู่หรือเปล่า นะคะ โอเคอันนี้คือสิ่งที่ท่านพูดถึงตัวคุณณ ตอนนี้ในช่วงเดือน2เดือนนี้นะคะที่เรามาดูกันซิว่าเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะทุกครั้งที่คุณส่งบุญให้กับท่านหรือว่า เขาเรียกว่านะ แผ่เมตตาให้กับท่านท่านได้รับบ้างหรือไม่นะคะ ท่านได้รับบุญกุศลที่คุณส่งไปให้บ้างหรือไม่ ได้รับนะคะ อัศวินถือเหรียญท่านได้รับพลังบุญที่คุณส่งไปให้ทุกๆครั้งอยู่เสมอนะคะ ไม่ได้ขาด ไม่ได้ขาดนะคะ ไม่ได้ขาด ทำทุกวันเป็นประจำ เมื่อก่อนน่ามองว่า บางท่าน เนี่ยอาจจะแบบเมื่อก่อนเนาะ 10 วันทำ2ครั้ง 3 ครั้งอะไรประมาณเนี้ย แต่ช่วงนี้คือเหมือนว่าคุณหมั่นทำมากขึ้นอยู่บ่อยๆ พอเวลามีเวลาว่างคุณก็จะแบบ มาทำ มาไหว้ หรือสวดมนต์ยกบุญให้กับท่านนะคะ คือมองว่ามีนน่ะ เวลาเครียดกลุ้มใจ มีนจะมานั่งที่ห้องพระแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ แต่ว่าเวลาที่สวดมนต์ไหว้พระนีน่าแนะนำท่านบอกว่าให้มาไหว้ช่วงเช้าๆจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณมากๆ ช่วงเช้าเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่แบบว่าสมองมันโปร่ง และเวลาเรานั่งสมาธิมันจะรู้สึกว่ามันปล่อยวางทั้งหมด นะคะ มันจะมีสติ มันจะมีสมาธิมากนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ ขอดูต่อไปว่า เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ อยากจะให้คุณช่วยทำอะไรให้ไหม เพราะว่าบางบ้านนะคะ ก็ตั้งศาลพระภูมิเอาไว้ถูกไหม นะ บางบ้านก็เป็นตี่จูเอี๊ยะเนาะ มีอะไรที่ท่านอยากจะให้คุณทำให้บ้างหรือไม่ จริงๆอะท่านไม่ได้พูดอะไรเยอะหรอก คือท่านบอกว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ว่าหนึ่งคือเรื่องของกิ่งไม้ เศษใบไม้ อาจจะแบบมีน้ำขังนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำ มองว่าน้ำเนี่ยคุณน่ะเปลี่ยนให้ตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ คุณไม่ได้ขาด คุณไม่ได้ขาด คุณใส่ใจมากๆอยู่แล้วนะคะ ใส่ใจมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าขอดอกไม้ ขอดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองดอกใหญ่ๆค่ะ ช่อใหญ่ๆ ไหว้ท่านนะคะ แล้วก็ช่วยเก็บกิ่งเก่ง เขาเรียกว่านะ เก็บกิ่งไม้ เศษไม้ ใบไม้ออกให้ท่านด้วยนะคะ คือคุณทำดีที่สุดแล้วอะ เหมือนคุณไม่ได้บกพร่องเลยอะ ไม่มีข้อตำหนิอะไรให้บกพร่องจริงๆนะคะ โอเค มาดูพลังงานภายในบ้านของคุณบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อสักครู่ต้นๆนีน่าบอกไปแล้วเนาะว่าพลังงานที่บ้านของคุณอาจจะเป็นประมาณนี้ คุณทำงานหนักมาก หาเงิน คือ ทำงานหนักมากกว่าวันละ10ชั่วโมง หาเงินเก่ง แต่ว่าช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าการเงินของคุณจะมีปัญหา เงิน เขาเรียกว่านะ สภาวะทางการเงินมันค่อนข้างตึง ฝืด ติดขัด นะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าหนี้สินอีลุงตุงนางที่เราไปยืมเขาหรือเขาก็ไม่ หรือไม่เขามายืมเรานู่นนี่นั่น มันเยอะ หรือว่าบางทีก็คือบางท่านหาเงินมาส่งแบงค์ไม่ทันก็มี เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง เพราะว่าการใช้เงินค่อนข้างมีปัญหานะคะ ในช่วง2เดือนนี้นะคะ ระวังจะมีบริวารเป็นผู้ชายผิวสีดำแดงนะคะ จะสร้างปัญหาให้คุณนะคะ มาลักษณะเหมือนกับว่า โกหก พูดจาโกหก ไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าเชื่อใจนะคะ เพราะนีน่าเห็นเป็นบริวารของคุณจะเป็นคนผิวสีดำแดงจะมาสร้างเดือดร้อน สร้างเรื่องเดือดร้อนให้คุณเดือดร้อนใจ นะคะท่านไม่เยอะก็คือความนิ่งแล้วก็สมาธินะคะ พลังงานในบ้านนะคะ หน้าบ้านกลางบ้านแล้วก็หลังบ้านไป ลืมบอกว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่านีน่าสามารถที่จะดูฮวงจุ้ยบ้านให้ได้นะคะ เพราะว่าจะรู้กันแค่เฉพาะวงใน วงในก็คือลูกศิษย์ที่อยู่กับนีน่ามาหลายปีนะคะ จะรู้ว่านีน่าดูฮวงจุ้ยบ้านไปปรับพลังงานฮวงจุ้ยบ้าน ส่วนใหญ่นีน่าจะมีลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศ เขาจะดูผ่านทางออนไลน์ก็คือผ่านทางโทรศัพท์คุยกันนะคะ ก็ ปรับพลังงานได้ แล้วก็ยังสามารถสื่อสารกับเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ ว่าท่านต้องการพลังงานบ้านแบบไหน ทำไงก็ได้ก็ให้พลังงานของคนในบ้านมีความราบรื่นหาเงินคล่องแล้วก็งานดีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบ้านแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าบ้านของคุณนะคะ โดยรวมของชาวราศีมีน ซ้ายมือกับขวามือนี่น่าหันหน้าไปในบ้านของคุณใช่ไหม มีซ้ายมือกับขวามือ ซ้ายมือของบ้าน หน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลยเนี่ย นีน่ารู้สึกว่า ถ้าบ้านไหนที่ หน้าบ้านโล่งๆ มีเสาบ้านเยอะๆอ่ะ มีเสาบ้านเยอะๆ หน้าบ้านโล่งๆ ไม่ค่อยมีอะไรอะค่ะ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่ามันแปลกตรงที่มันเป็นพลังงานของ แบบ อุปสรรค อุปสรรค เดี๋ยวนะ ขอส่องแป๊บหนึ่ง บางบ้านพูดบางบ้าน บางบ้าน บ้านไหนที่มีเสาเป็นต้น เป็นเสาคอนกรีต เสาปูน เสาไม้ วางและเกะกะอยู่หน้าบ้าน คือเหมือนกับว่าวางไว้ทิ้งไว้นานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลย ตรงเนี้ยบอกเลยว่าเป็นจุดที่ขัดขวางทำให้คนในบ้าน มักจะเจอเรื่องของคำว่าการถูกหักหลังหรือถูกแทงข้างหลัง ถ้าบ้านไหนของใครที่มี เขาเรียกว่านะ เป็นเสาไม้ที่ใช้ปลูกบ้านอะเนาะ ตามบ้านต่างจังหวัดจะแบบเอาเสาไปวางไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลืมเก็บลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางบ้านก็จะแบบเป็นปูนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มองว่า เป็นพลังงานของที่น่าบอกไปเมื่อกี้ คือเรื่องของอุปสรรค ปัญหาความคิดสุขภาพ หรืออาจจะหมายถึงว่าการถูกหักหลังหรือถูกแทงข้างหลังอยู่ตลอดเวลา การเงินจะไม่ค่อยเข้า นิ่ง คือเงินจะไม่ค่อยเข้า ต่อให้คุณทำงานเก่งแค่ไหนก็ตาม ทำงานมากกว่าวันละ10ชั่วโมงก็ตาม เงินของคุณก็ยังคงได้เท่าเดิม ได้น้อยเหมือนเดิม แล้วมันก็ยังแบบติดขัดด้วย บางที ช็อต การเงินช็อต ก็คือ เหมือนกับว่า การเงินมันช็อตอะเหมือนกับว่าแบบต้องเอาเงินเก่าที่มีเก็บในบัญชีเอาออกมาใช้มาหมุนก่อนอะมันจะเป็น feel อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะเป็น feel อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะ นะคะ หน้าบ้านอยากให้ปรับพลังงานใหม่ก็คือไปเคลียร์ของพวกนี้ก่อนเนาะ ไม่ให้มันขวางทางให้มันโล่งๆนะคะ เดินเข้าไปในกลางบ้านนะคะซ้ายมือเหมือนเดิมไม่ได้ยังอยู่ซ้ายมือนะ ซ้ายมือเหมือนเดิมเป็นพลังงานของความนิ่งเงียบสงบ ถ้าคุณนั่งตรงนี้แล้วทำงาน คุณจะรู้สึกว่ามันสงบแล้วก็คิดงานออก นะคะเดินเข้าไปข้างหลังบ้านอีกหลังบ้านของคุณอะจะมีดวงจิตของเด็กผู้ชายอยู่ นะคะดวงจิตของเด็กผู้ชายอยู่ เขาบอกว่าเขาชอบเสียงสวดมนต์ไหว้พระ มากนะคะพลังงานดีอยู่นะคะหรือถ้า บ้านของคุณตรงด้านซ้ายข้างหลังสุดน่ะเป็นห้องพระห้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้องเทพ หมั่นเปิดบทสวดมนต์เอาไว้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เนี่ยชอบเสียงสวดมนต์มากๆนะคะรวมถึงดวงจิตของเด็กด้วยเช่นกันนะคะ ขอดูซิว่าดวงจิตของเด็กนะ ที่อยู่บริเวณในบ้านของคุณเนี่ยอยู่ซ้ายมือของบ้านเขา ดีไหมนะคะมาดีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นกุมารทองที่คุณเลี้ยงเอาไว้ก็ได้เนาะ มาดีไหมมาดีค่ะเขาไม่ได้มาทำอันตรายคนในบ้านนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบเสียงสวดมนต์ อ่ะบริเวณขวาบ้านขวาบ้านพลังงานดีมากเป็นพลังงานของความคลึกครื้นความคลึกครื้นก็คือว่า งานเด่น งานเด่น อยากให้งานมันเด่นนะ ลองมาปรับมุมนั่งทำงานอยู่ขวามือตรงโซนหน้าบ้านบอกเลยว่างานของคุณนะ คือ เรียกได้ว่ามีอะไรให้ทำเยอะ แน่นอนนะคะมีอะไรให้ทำเยอะแน่นอนแต่อยากให้งานคิดออกอะไปอยู่ซ้ายมือของบ้านตรงกลางบ้านนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะมันจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าอยากให้ดีปรับพลังงาน ให้หมดเลยหน้าบ้านกลางบ้านหลังบ้านเพราะว่าโดยทั่วไปบ้านของคุณมีปัญหาตั้งแต่อยู่หน้าบ้านแล้วอะหน้าบ้านกลางบ้านแล้วก็ยังไปตรงท้ายบ้านเลยอะ เนาะ เห็นนะ หน้าบ้านอยู่ขวามือ งานโดดเด่น งานเข้าเยอะ งานเข้าเยอะ ส่วนตรงกลางบ้าน ตรงกลางบ้านของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่เป็นแบบมานานแล้วก็ตามอยู่เป็นบ้านจริงๆหรือว่าอยู่เป็นคอนโดที่พักก็ตาม ตรงกลางบ้านของคุณอันนี้น่าเห็นเป็นทางน้ำไหลผ่านนะ เหมือนมันเป็นทางน้ำเก่าแล้วเขาก็เอาดินมาถมที่ทางให้มันสูงขึ้นแล้วก็ทำเป็นบ้าน ทางน้ำเก่าเนี่ยคือเรียกว่าทางน้ำทางโศกทางโศกเนาะทางผีผ่าน พลังงานตรงเนี้ย ขวาบ้าน ขวาบ้านอยู่ตรงกลางเนี่ย มันเป็นพลังงานเรื่องของความรัก ชีวิตคู่ครอง ความรักชีวิตคู่ครอง ความรักดีไหมดี แต่พอเวลามีปัญหาเนี่ยดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรคุณเลยในการแก้ปัญหา ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรคุณเลย ท้ายบ้าน ฝั่งขวา การเงินรั่วไหล มีเรื่องให้เครียดกลุ้มใจตลอดเวลา มีเรื่องให้เครียดกลุ้มใจตลอดเวลา ถ้ายิ่งเป็นที่พักห้องนอนนะบอกเลยว่า ถ้าใครมานอนห้องนี้คืออยู่ไม่ติดห้องนอนหรอก อยู่ไม่ติดห้อง เดี๋ยวมีคนมานอน เดี๋ยวก็แบบไม่มีคนนอน เดี๋ยวก็มีคนนอน เดี๋ยวก็ไม่มีคนนอน มันเป็นเหมือนห้องรับแขก เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวเขาเรียกว่านะ เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวก็ไม่นอนอะไรประมาณเนี้ย จะมีคนหมุนเวียนเปลี่ยนผัดหน้ากันตลอดเวลามานอนห้องเนี้ย ห้องท้ายสุดของขวามือบ้านนะ นะ ดูอีกซิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพราะโดยรวมแล้วคือภาพของในบ้านของคุณมันดูมีปัญหา ถ้ายิ่งบ้านใครนะคะ ทำเป็นธุรกิจด้วยนะ ธุรกิจไซส์ใหญ่อะ ถ้าทำเป็นธุรกิจไซส์ใหญ่ นี่น่าบอกเลยว่า ลูกค้าของคุณในช่วงเนี้ย มันก็ไม่น้อยนะ ลูกค้า แต่บางวันถ้าจะเงียบก็คือเงียบ แต่ถ้ามันมาเยอะคือเยอะ แต่ว่าเงินเนี่ยสิ เงินแทบจะไม่มีเก็บ ถ้าเป็นบ้านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าบ้านคุณทำเคาน์เตอร์ รับเงินน่ะ อยู่ฝั่งขวาของร้านนะ ฝั่งขวาของร้าน ลูกค้าเข้าตลอด หมุนเวียนเข้าตลอด แต่ว่าเงินเนี่ยสิ อยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก เงินเนี่ยออกตลอด เข้ามาได้ปุ๊บออก เดี๋ยวเข้ามาก็ออก เดี๋ยวเข้ามาก็ออก อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแบบนั้น จะเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้คือพลังงานทั่วๆไปเนาะ อ่ะ โอเค นีน่าก็สื่อสารให้ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวม ดวงโดยรวมจริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาแก้เนี่ยก็คือมันต้องแก้เป็นบ้านของใครของมัน มันจะพูดโดยรวมไม่ได้เวลาแก้ปรับฮวงจุ้ยบ้านเนาะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น คำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะ จากเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ ท่านอยากจะฝากบอกว่ายังไงบ้าง มีน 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 ท่านบอกว่า มีนเป็นคนของแผ่นดินนะ เป็นคนของแผ่นดิน มีนบางท่านอาจจะรับราชการ ถ้าคุณไปสอบข้าราชการอยู่ สมัครหรือกำลังเตรียมตัวสอบ คุณอาจจะมีดวงในการสอบผ่านได้เป็นข้าราชการนะคะ ในช่วงต้นปีนี้ เพราะว่าดวงของคุณข้าราชการมันมาเลยอะมีน คุณเป็นคนของแผ่นดิน แล้วก็คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็ท่านฝากบอกด้วยว่าการให้อภัย เพราะตั้งแต่ประโยคแรกที่บอกว่าคุณน่ะแบกรับความเสียใจอะไรบางอย่างอยู่ อยากได้คำขอโทษจากใครอยู่ มีใครที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ณตอนนี้จงให้อภัย และคุณก็เป็นคนที่ให้อภัยจริงๆด้วยนะคะ ทุกครั้งที่มีใครมาทำร้ายคุณ คุณมักจะอวยพรแล้วก็ให้อภัยเขาอยู่เสมอ ขอให้คุณจงเข้มแข็ง จริงๆคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดนะ คุณเป็นคนที่แกร่งกว่าที่คุณคิดนะคะ คุณเป็นคนที่แกร่ง คุณเป็นคนที่สตรองอะนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณเงียบ คุณจะได้ยินเสียงในใจของคุณบางอย่างรับรู้ถึงพลังงานของท่านได้นะคะ ท่านบอกว่าจงนำความปรารถนาของคุณไปสู่การปฏิบัติ ปรารถนาที่ทำอะไรอยู่ และจงลงมือปฏิบัติซะนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือทำจิตให้ว่าง ทำจิตใจให้ว่างๆ อัตราตัวตนถูกยกออกจากใจ แล้วนิมิตใหม่เกี่ยวกับชีวิตของคุณ สิ่งดีๆมันก็จะปรากฏขึ้นให้คุณเห็นอย่างชัดเจน สุดท้ายคือประตูสำคัญกำลังจะเปิดต้อนรับคุณ ขอให้คุณจงเดินเข้ามาซะนะคะ ท่านบอกว่าอยู่เพื่อความรักเถอะ ใส่ความรักลงไปกับทุกสิ่งที่คุณทำและจงเปิดใจรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ทำทุกอย่างด้วยความอ่อนโยน ด้วยความปราณีต ด้วยความเมตตา เติมเต็มความคิดของคุณด้วยความเมตตา ด้วยความรักนะคะ สิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เปิดใจรับความสุข อะไรที่มันเป็นทุกข์ก็คือให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าปฏิบัติตัวให้สมกับที่ท่านเมตตาดูแลเราคุ้มครองเรานะคะ เจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ